ที่เรื่องนี้ค่ะ ทางด้านของสำนักข่าวซินหัว มีการรายงานนะคะ
ค่ะ
การปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพของทีมแพทย์และพยาบาล
ค่ะ
ประจำโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ ในเมืองอาลาเออร์นะคะ เมืองอาลาเออร์ในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือ
ค่ะ
<coughs> ขออภัยค่ะ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีนนะคะ ซึ่งยังคงปฏิบัติการผ่าตัดต่อไปแบบระมัดระวังแม้ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยจะเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวนะคะ
อืม โอ้
มีคลิปวิดีโอค่ะ เผยแพร่เป็นภาพของทีมแพทย์และพยาบาล
ค่ะ ค่ะ
นำโดยศัลยแพทย์อันซูฟางนะคะ กำลังทำการผ่าตัดเปิดกะโหลกผู้ป่วยนะคะ ที่เขามีภาวะวิกฤตอยู่รายหนึ่ง ก่อนที่ไม่กี่วินาทีถัดจากนั้นมาเนี่ยจะเกิดการสั่นไหว
อืม
จนทีมแพทย์ทั้งหมดเนี่ยรับรู้ได้แต่พวกเขาก็ยังคงนิ่งค้างอยู่ชั่วอึดใจหนึ่ง
ค่ะ อืม
แม้ว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ในห้องผ่าตัดจะสั่นไหวตามแรง ตามแรงของแผ่นดินไหวเนี่ยนะคะแต่ว่าคุณหมออันซูฟาง
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานยังคงสงบค่ะ แล้วก็มีสมาธิอย่างมืออาชีพ จนกระทั่งทำการผ่าตัดที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงเนี่ยได้เสร็จสิ้น ผู้ป่วยตอนนี้อยู่ในภาวะปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอก็เล่าว่าต้องผู้ป่วยรายนี้ต้องรับการผ่าตัดเปิดกะโหลกฉุกเฉิน หลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะ
อืม
เกิดภาวะสมองเลื่อน
ค่ะ
ส่วนเหตุแผ่นดินไหวทำให้เตียงเนี่ยสั่นนะคะ แต่คุณหมอบอกว่าเขายังคงผ่าตัดต่อ จนทุกอย่างนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
โอ้โฮ นะคะก็
ก็กล่าวถึงการเกิดแผ่นดินไหวเมื่อช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาขนาด
ค่ะ
เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ ของประเทศจีน
อ๋อ นะคะ ต้องนับถือน้ำใจคุณหมอเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องแบบว่ามีความเชี่ยวชาญชำนาญมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็
ค่ะ แต่ล่าสุดก็ปลอดภัยดีเนาะนะคะสำหรับผู้ป่วยรายนี้นะคะ
ปลอดภัยค่ะ